โอเคค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็จะมารีวิวสไลม์3อันเลยที่เรารีวิวครบไปแล้วนะคะ อันนี้คือสไลม์ของน้องโน่ อันนี้คือสไลม์ของพี่ฟิล์มนะคะ พี่ฟิล์มขอเอามาฝากไว้ ก็เลยเป็นชื่อพี่แทนนะคะ อันนี้ก็สไลม์ของเจจีก็คือ เรานี่แหละ
ก็คือพี่เขาค่ะ
โอเค อันนี้มีเอเลี่ยนด้วยนะ อย่าลืมนะ อันนี้เราจะตั้งวันนี้เราจะมาตั้งชื่อกัน อันนี้ชื่อค็อกเทลสูตรค็อกเทลนะคะ อันนี้ชื่อวุ้น อันนี้ชื่ออะไรดี
อันชันไหม
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อนแป๊บหนึ่ง ขอคิดแค่1 วิพอนะคะ โอเค เราคิดออกได้แล้วว่าอันนี้ชื่อทะเล มันเป็นแบบมีหินอยู่ในนี้ด้วย อันนี้ใครจะเรียกวุ้นหรือเรียกเรามีสองชื่อเพราะมันมีเอเลี่ยน เราจะตั้งชื่อว่าเอเลี่ยนกับวุ้น แต่ส่วนมากเราจะเรียกว่าวุ้นมากกว่านะคะ โอเค
เพราะว่ามันหนึบหนึบอยากจะให้พวกมันแบบว่าหนึบหนึบอะอยากจะให้คนชมอะมาบีบเองแล้วจะรู้สึกค่ะ
ใช่ อันนี้อย่าลืมสูตรของมันคือ หอมสดๆ
น่ารักฝุดๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะ อันนี้
นิ่มฝุดๆน่ารักฝุดๆอันนี้เดี๋ยวให้น้อง
นิ่มสุดๆอันนี้ แจ๋วสุดๆนะคะ
น่ารักสุดๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเค แค่นี้แหละ เจอกันใหม่ สับคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมน้องโน่นะคะ อย่าลืมฟันน้องโน่ด้วยบ๊ายบายบาย เอ๊ะ